เราก็มีการทำเวิร์กช็อปกันมาหลายรอบตั้งแต่เรื่องของการปรับปรุงในส่วนของหน่วยงานภาครัฐนะคะซึ่งวันนี้ล่าสุดก็นอกจากจะมีการปรับปรุงขั้นตอนการทำงานแล้วก็ให้มีหน่วยงานในการดูแลตรวจสอบในเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันอยู่ทุกหน่วยงานนะคะและในส่วนนี้เองเราก็จะเริ่มให้มีกระบวนการในการแก้ไขปัญหาแล้วก็นำเอาระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยมาใช้ในการตรวจวัดเพื่อที่จะตรวจสอบในเรื่องของจุดเรื่องของป้องกันความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้แล้วก็ในส่วนของโครงการใหญ่ๆเราก็ยินดีค่ะที่จะทำงานร่วมกับภาคเอกชนนะคะแล้วก็ภาคประชาชนที่จะร่วมกันพิจารณาเพื่อให้ขั้นตอนต่างๆนั้นเป็นไปอย่างโปร่งใสแล้วก็มีความชัดเจนค่ะ
ครับแล้วเรื่องความคุ้มทุนล่ะฮะอันนี้ก็จะดูเหมือนจะเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ว่าโครงการอาจจะไม่คุ้มทุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็
นี่รัฐบาลคิดยังไงกับเรื่องคุ้ม
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะความคุ้มทุนเนี่ยวันนี้ถ้าเรามองในมิติถ้าเราคำนวณจุดคุ้มทุนปกติหลายท่านอาจจะบอกว่าบางเส้นอย่างเช่นเส้นรถไฟกรุงเทพเชียงใหม่บอกว่าเส้นนี้ไกลมากแล้วไม่คุ้มทุนถ้าคำนวณจากค่าลงทุนจากกรุงเทพเชียงใหม่ค่ารถไฟแล้วก็คำนวณค่าโดยสารที่ได้อาจจะมองว่าไม่แน่ใจเพราะเราไม่รู้ว่าเชียงใหม่จะเติบโตอย่างไรแต่ถ้าเรามองในเชิงของความคุ้มทุนทางด้านของภาพรวมตัวอื่นๆด้วยเนี่ยจะมีอย่างอื่นตามมาอย่างเช่นถ้ารถไฟไปลงที่จังหวัดเชียงใหม่หรือไม่ว่าจะเป็นที่หนองคายหรือที่ไหนก็ตามแน่นอนจะเห็นชัดอย่างกรุงเทพนี่เป็นตัวอย่างว่าพอมีเส้นรถไฟปุ๊บความเจริญที่เหลือจะตามมาก็คือแปลว่ามีร้านค้ามีโรงแรมมีต่างๆนั่นคือความเจริญของทั้งชุมชนโดยรวมฉะนั้นการที่มองจุดคุ้มทุนนั้นก็อยากให้มองจุดในเรื่องของโดยรวมด้วยหรือเรียกว่า economic value ที่จะคิดรวมกันเพราะว่านี่คือสิ่งที่การลงทุนภาครัฐนั้นเราต้องการให้เกิดเมืองใหม่ให้เกิดชุมชนใหม่ให้เกิดการพัฒนากลับมายังชุมชนที่นอกเหนือจากรายได้ที่เกิดจากการได้รับจากค่าโดยสารหรือในเรื่องของค่าขนส่งสินค้าโดยตรงค่ะ
ครับที่ประเด็นร้อนครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกพูดถึงคุ้มทุน
ค่ะ
จำนำข้าวเลยครับ
ค่ะ
เล่นกันเรื่องนี้เลย
ค่ะ
ว่าตกลง คุ้มทุนเนี่ยวัดยังไงครับในมุมของรัฐบาล
ค่ะ ก็ต้องเรียนว่าจำนำข้าวนะคะจริงๆแล้วถ้าเรามองทางคณิตศาสตร์หลายท่านอาจจะบอกว่า ซื้อมาคือรับจำนำมาเท่าไหร่ขายไปนั่นก็คือเรียกว่าขาดทุนแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เรามองเนี่ยเรามองว่าวัตถุประสงค์ของโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเพื่อ สร้างรายได้ให้เกษตรกรนะคะในความเป็นธรรมแล้วก็ทำให้ราคาสินค้าของเกษตรกรเนี่ยได้รับสูงขึ้นได้รับมากขึ้นนี่คือสิ่งที่เราต้องการให้เกษตรกรมีรายได้ดีขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคาข้าวเนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนตามต้นทุนจริงหรือตามราคาตลาดฉะนั้นจึงมีโครงการ เรื่องของจำนำข้าวฉะนั้นส่วนต่างเนี่ย เรามองว่าเป็นการดูแลช่วยเหลือเกษตรกรไม่ใช่เรียกว่าขาดทุนนะคะเพราะว่าอยู่ที่ว่าภาครัฐปกติเนี่ยทุกประเทศก็จะต้องเอารายได้ของรัฐเนี่ยไป ชดเชยหรือไปดูแลผู้ที่มีรายได้น้อยฉะนั้นโครงการนี้ก็คือโครงการที่นำส่วนต่างเนี่ยไปดูแลให้เกษตรกร
ค่ะ
ถามว่ากลุ่มเกษตรกรที่ได้รับสิทธินี้หนึ่งก็คือกลุ่มที่เข้าโครงการรับจำนำโดยตรงกับอีกส่วนหนึ่งคือเกษตรกรที่ไปขายที่อื่นได้จากผลพวงของราคาจำนำข้าวที่เพิ่มขึ้นฉะนั้นจะมีอยู่2กลุ่มที่ได้รับประโยชน์ตรงนี้เราจึงมองว่าการจัดสรรงบประมาณในการดูแลเกษตรกรก็คือการที่ทำให้ผู้ที่มีรายได้น้อย
ค่ะ ค่ะ
โตขึ้นอันนี้คือทางตรงนะคะนอกเหนือจากนั้นสิ่งที่เรามองก็คือว่าถ้าเราให้เกษตรกรมีรายได้ที่ดีขึ้นฉะนั้นมีรายได้ที่ดีขึ้นสิ่งที่เกษตรกรได้มีการลืมตาอ้าปากก็คือว่าปกติผู้มีรายได้น้อยเงินทุกบาททุกสตางค์ถูกไหมคะได้มาปุ๊บก็จะใช้จ่ายฉะนั้นการใช้จ่ายนี้ก็เกิดอะไรขึ้นก็เกิดการหมุนเวียนในเศรษฐกิจไปซื้อของร้านค้าต่างๆร้านค้าก็มีรายได้สุดท้ายก็กลับมาเป็นภาษีของภาครัฐอีกนั้นตรงนี้คือการที่เรียกว่าเราเสริมสร้างความแข็งแรงของเศรษฐกิจในประเทศและขณะเดียวกันก็ทำให้เกษตรกรนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เรียนว่าเราจึงมองว่าเป็นการดูแลช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมมีสองคำถามเดี๋ยวจะแย่งคนอื่นถามไม่ทันนะ
เกษตรกรค่ะ ค่ะ
คือหนึ่งก็คือทำไมถ้างั้นไม่เพิ่ม 17,000 ไปเลยล่ะครับเพราะว่ากำลังภายในไอ้กำลังซื้อภายในประเทศเราเนี่ยมันลดลงนะฮะสภาพัฒน์บอกงั้นเพิ่มเป็น
ค่ะ ค่ะ
17,000 เลยไหมฮะหรือสอง รวมทั้งมันเป็นจูงใจให้กับเกษตรกรมาแย่งกันปลูกข้าวไหมฮะ
ค่ะก็เรียนว่าจริงๆเป็นคำถามที่ดีนะคะเขาเรียกว่าหลักความสมดุลนะคะคือว่าถามว่าเราจะเพิ่ม 17,000 หรือเปล่าจริงๆก็เหมือนกับเรามีกระเป๋าอยู่มีก็ประมาณอยู่ก้อนหนึ่งอยู่ที่เราจะจัดสรรไปทำอะไรฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลนี้บอกว่าใน1ปีถึง2ปีนี้สิ่งที่เราต้องแก้ไขด่วนคือรายได้ของเกษตรกรเราถึงจัดสรรงบประมาณจำนวนหนึ่งเนี่ยไปดูแลเกษตรกรด้วยโครงการรับจำนำข้าวนะคะด้วย 15,000 ใช่ไหมคะอันนี้ 15,000 บาทเพราะเราก็หวังว่าเราก็จะช่วยให้เกษตรกรดีขึ้นฉะนั้นวันนี้เราก็ดำเนินการไปละปี2ปีเราก็ต้องกลับมาดูต่อว่าก็ประมาณตรงนี้เราจะเพิ่มขึ้นหรือยังไงบ้างฉะนั้นวันนี้เราก็มองว่าก็ประมาณต่างๆเราก็ต้องไปใช้ในการพัฒนาเรื่องการศึกษาอื่นเราก็จะจัดสรรด้วยฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าหลักความสมดุลนะคะคำถามก็คือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็คงต้องดูให้สะท้อนถ้าถามว่าตั้งสูงเกินไปก็แน่นอนก็จะจูงใจมาปลูกข้าวมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันเราก็อยากได้ข้าวที่มีคุณภาพเพราะข้าวไทยเป็นข้าวที่มีคุณภาพดีแล้วขณะเดียวกันวันนี้ถ้าเราไปดูจากปริมาณความต้องการเนี่ยก็ยังมีพืชหลายประเภทที่สามารถทำรายได้ไม่น้อยกว่าข้าวเลยเช่นการปลูกอ้อยสำปะหลังซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานซึ่งวันนี้ดิฉันเองก็ได้มีโอกาสไป
ค่ะ ค่ะ
ไปโรงงานต่างๆเขาก็บอกว่าขาดแคลนพวกนี้ฉะนั้นจึงเป็นที่มาของรัฐบาลในการที่จะพัฒนาเรื่องโครงการเกษตรโซนนิ่งนะคะที่เราจะไปได้กำหนดพื้นที่เพาะปลูกให้เหมาะสมถามว่าเหมาะสมกับอะไรเหมาะสมกับสภาพน้ำดินอากาศต่างๆว่าเพียงพอเหมาะกับปลูกพืชอะไรให้ผลผลิตที่ดีที่สุด
ค่ะ
ถ้าเราวางตรงนี้เกษตรกรก็สามารถที่จะปลูกพืชอะไรที่เราแนะนำนะเหมาะสมแต่ถ้าไม่เหมาะสมเราก็จะได้แนะนำว่าปลูกพืชแบบนี้สุดท้ายคำตอบคือเราต้องการให้เกษตรกรมีรายได้ที่ดีขึ้นค่ะ
ครับทีนี้กลับ
ค่ะ
ค่ะ
มาเรื่องข้าวต่ออีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
คือมีคนจำนวนมากที่สนับสนุนแนวคิด
อืม
แต่ว่าอาจจะอยากถามเติมไปสักสองคำถามว่า แล้วเราจะเอาเงินมาจากไหนที่จะมาดูแลเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ
จะดูแลได้ถึงแค่ไหนนะครับและอีกอย่างนึงก็คือเมื่อรัฐบาลเอาข้าวเข้ามาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นโยบายและการทำงานจริงๆรัฐบาลเอาข้าวนี้ไปทำอะไรได้บ้างหมายความว่า
ค่ะ
จะขายได้ไหมหรือถ้ายังขายไม่ได้เนี่ยจะทำยังไงครับ
คือต้องเรียนว่าการดูแลถึงไหนก็อย่างที่เรียนว่าก็ต้องดูพื้นฐานว่าในปีต้นๆเราช่วยให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ถ้าเกษตรกรได้มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากได้แล้วบางครั้งรัฐบาลก็ต้องขอเรียกว่าขอความเห็นใจช่วยกันในการปรับปรุงงบประมาณนี้เพื่อที่จะไปดูแลในส่วนอื่นบ้างนะคะอย่างเช่นการปลูกข้าวนาปรังซึ่งนาข้าวนาปรังนี่คือเกษตรกรปลูกอาจจะมากกว่าหนึ่งครั้งเราก็อาจจะมาปรึกษาหารือกันว่าเราจะช่วยเหลือกับภาครัฐอย่างไรอันนี้ก็ต้องขอเรียน ขอความเห็นใจพี่น้องเกษตรกรนะคะว่าจริงๆแล้วเราเองเราก็มีทางเลือกอื่นๆในการที่จะปลูกให้ได้ผลผลิตที่ดีด้วยนะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งถามว่าเรื่องของการปลูกข้าวสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกเยอะไหมก็ต้องเรียนว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยมีพื้นฐานด้านเกษตรกรรมเรามีเรียกว่าสินค้าต้นน้ำมากแต่สิ่งที่เราขาดคือสินค้ากลางน้ำคือการแปรรูปการเกษตร
ค่ะ
เรายังไม่ค่อยได้ทำมันก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เรื่องของเกษตรโซนนิ่งว่าถ้าเราเข้าใจว่าพื้นที่ต้นน้ำอยู่ที่ไหนทำไมเราไม่ให้โรงงานในการแปรรูปไปอยู่ใกล้ๆนั้นนะคะอย่างเช่นข้าวเนี่ยจากข้าวเนี่ยถ้าเราส่งออกเหลือบางข้าวที่คุณภาพต่ำเนี่ยสามารถไปทำมีทั้งน้ำมันทำรำข้าวหรือเอาข้าวไปทำเครื่องสำอางสามารถที่จะมีงานวิจัยต่างๆอีกมากซึ่งวันนี้เราต้องเริ่มมาส่งเสริมตรงนี้นะคะและเราส่งเสริมเฉพาะบอกว่าข้าวที่ปลูกได้ผลผลิตดีขายราคาดีเราปลูกไปอันไหนไม่ดีเราจะเสริมไปทำอย่างอื่นได้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ที่จะทำให้คำตอบก็คืออย่างเดียวก็คือรายได้เกษตรกรดีขึ้นมีทางเลือกอื่นๆมากขึ้นดังนั้นเราก็คงต้องมาส่งเสริมในส่วนของงานพัฒนางานวิจัยนะคะแล้วก็การศึกษาความเหมาะสมของพื้นที่เพาะปลูกแล้วก็
ค่ะ
รวมถึงเขาเรียกว่าเส้น supply chain ก็คือต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำให้ต่อเชื่อมอุตสาหกรรมเพื่อจะได้ทำให้ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆนั้นลดลงค่ะ
ค่ะ ค่ะเรื่อง
Process ตรงนี้เดินหน้าแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้เดินหน้าค่ะกำลังอยู่ในช่วงของการศึกษาค่ะก็เรียนว่าจะเป็นปีที่2ที่เราเริ่มคุยกันแล้วเราก็เริ่มมีการประชุมหารือกันในโครงการเรื่องของการแก้ปัญหา เกษตรกรรมนะคะเรื่องของเกษตรโซนนิ่งก็เรียนว่าในส่วนเกษตรโซนนิ่งเนี่ยถ้าเมื่อเรามีการกำหนดพื้นที่แล้ว
ค่ะ
หนึ่งก็คือว่าจะทำให้เราปลูกพืชได้ผลผลิตที่ดีขึ้นนะคะเราเข้าใจแล้วก็เราจะเอาเกษตรโซนนิ่งเนี่ยไปเชื่อมกับโครงการพรบเงินกู้2ล้านล้านเพื่อให้
ค่ะค่ะ
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำต่อเชื่อมกันและต้นทุนขนส่งลดลง
ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าเราเข้าใจเกษตรโซนนิ่งนี้เราจะแก้ปัญหาเรื่องราคาสินค้าได้ในระยะยาวจะเห็นว่าราคาสินค้าบางครั้งออกมาพร้อมๆกันเกินปริมาณการรองรับและเราไม่มีสินค้าไม่มีการแปรรูป การเกษตรแปรรูปเราก็เหลือเสร็จสุดท้ายก็คือของขายไม่ได้ราคาก็ตกหรือบางช่วงเป็นที่ต้องการของตลาดแต่ไม่สามารถปลูกได้ทันก็ทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจหลัก demand supply เราก็จะเอาตรงนี้ไปประยุกต์ใช้แล้วก็บริหารจัดการได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะนี่เป็นการมองไปในอนาคตที่จะเห็นนะคะแต่ว่าณปัจจุบันขอเรื่องข้าวนิดหนึ่งค่ะกลับมาเรื่องข้าวนิดหนึ่งค่ะท่านนายกเพราะว่าคณะกรรมการข้าวแห่งชาตินี่ก็มีเสนอมา3ทางเลือกซึ่งก็เป็นทางเลือกที่จะลดราคาประกันลงมานะคะท่านยังยืนยันที่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
15,000 ไหมคะนะ
ก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเราต้องบอกว่าเราอยากเห็นราคาของข้าวนั้นสะท้อนตามกลไกราคาตลาดโลกหรือต้นสะท้อนตามต้นทุนจริงด้วยนะคะคือแปลว่าตลาดไป ขึ้นเราก็ต้อง ให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องเกษตรกรก็ต้องให้ขึ้นแต่ถ้าราคาตลาดโลกลดลงเราก็คงต้องสะท้อนลงบ้างเพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะจัดสรรงบประมาณทั้งหมดเพื่อส่วนต่างที่สูงขึ้นเราก็คงต้องเรียกว่า ภาครัฐก็ต้องบริหารในเรื่องของการรักษาวินัยการเงินการคลังแต่ขณะเดียวกันเราก็ยังยึดในเรื่องของนโยบายในการดูแลค่าครองชีพของเกษตรกรหรือว่าการที่จะต้องดูแลในเรื่องของราคาพืชผลอยู่เช่นกันมันก็เรียกว่าเป็นหลักของความสมดุลแล้วก็ต้องดูราคาตลาดโลกที่สอดคล้องกันด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับก็คือไม่ได้จ่ายอย่างเดียวปรับโครงสร้างไปด้วยพร้อมๆกัน
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็การแก้ปัญหาในขั้นตอนการปฏิบัติต่างๆก็คงต้องปรับปรุงอยู่ในทุกขั้นตอนค่ะ
นี่ขอ
ค่ะ
ตามมาอีกเรื่องนะครับพูดเรื่องข้าวแล้วพูดเรื่อง
ค่ะ
จะไม่พูดเรื่องค่าแรงไม่ได้นะครับตอนนี้ขึ้นเป็น300
ค่ะ
บาททั้งประเทศแล้วผลสะท้อนมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็
เราจะขึ้นอีกเมื่อไหร่ครับ
สำหรับ ก็เรียนว่าจริงๆนะวันนี้เราก็อยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าจริงๆก็จะเห็นว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเมื่อก่อนจากที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ใช้แรงงานเนี่ยก็ผ่านมาหลายปีไม่เคยได้ขึ้นในขณะที่ค่าครองชีพหรือค่าเงินเฟ้อเนี่ยโตขึ้นทุกปีอันนี้จึงเป็นที่มาเช่นกันว่าในกลุ่มของผู้ใช้แรงงานเราก็ต้องมาช่วยเหลือในการที่จะให้เรื่องของรายได้ขั้นต่ำ300 บาทณวันนี้ก็ได้ประกาศไปหมดแล้วสิ่งที่ได้รับมาก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะก็คือว่าในโรงงานถ้าสมมติถามว่าในบางที่เนี่ยผู้ใช้แรงงานที่มีคุณภาพฝีมือดีบางที่จ่ายเกิน300 บาทอยู่แล้วแต่ขณะเดียวกันบางโรงงานที่อยู่ในต่างจังหวัดเราก็คงต้องทำงานควบคู่กันไปก็คือว่าการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพฝีมือแรงงานให้มากขึ้นแต่จากสถิติตัวเลขของผู้ใช้แรงงานเราก็จะเห็นว่าจำนวน ผู้ว่างงานเนี่ยอัตราผู้ว่างงานเนี่ยไม่ได้สูงมากนักเพราะว่าจริงแล้วคนไทยเองก็เป็นคนที่มีฝีมือแรงงานที่ดีก็จะเห็นว่าต่างชาติเนี่ยมีชอบที่จะใช้ฝีมือแรงงานไทยก็เป็นไม่แปลกที่โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆก็จะมาทำที่เมืองไทยเพราะว่าฝีมือของเราดีค่ะเราก็เชื่อว่าตรงนี้ถ้าเราช่วยกันพัฒนาต่อตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสในการที่จะเพิ่มรายได้ให้กับผู้ใช้แรงงานในอนาคตต่อไป
ค่ะ ค่ะค่ะในช่วงเบรกนี้เราได้เห็นภาพรวมด้านเศรษฐกิจนะคะท่านนายกได้มองไปในอนาคตเรื่องเกษตรโซนนิ่งจะไปเชื่อมกับร่างพรบเงินกู้2ล้านล้านบาทได้อย่างไรวันนี้เห็นภาพชัดเจนแล้วนะคะช่วงหน้ายังมีเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องพรบปรองดองนะคะเพราะว่าก็เข้าสู่สภาเช่นเดียวกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเรื่องทางการเมืองซึ่งแน่นอนค่ะคนไทยสนใจทั้งเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะทั้ง
ค่ะ
เรื่องที่จะต้องค้างอยู่ในสภามากมายนะคะกฎหมายสำคัญสำคัญเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มาเรื่องน้ำบ้างนะนายกเพราะว่านายกบอกว่าเชื่อมโยงให้เห็นภาพแล้วในส่วนของเกษตรโซนนิ่งกับเรื่องร่างพรบเงินกู้2ล้านล้านบาทแต่เรื่องน้ำเนี่ยพูดเปิดทางแล้ว
ค่ะ ค่ะ